ครับ มื้อนี้ก็พ่อไหลก็ออกมาเก็บยางนะครับ ฝนตกเมื่อคืนบ่ได้กรีดยาง ผู้จัดการเพิ่นก็เลยว่าบ่ได้กรีดยางก็มาจกขี้ยางตั่วว่าซั่นว่า มื้อนี้ก็ต้องมาจกขี้ยางเนาะครับเนาะ แต่ว่าราคายางเท่าใดก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะครับ เพราะว่าอยู่ทางร้านเขาจักสิรับซื้อเท่าใดครับ ร้านรับซื้อเศษยางอยู่ในหมู่บ้านนะครับ คืนนี้ฝนก็ตกเมื่อคืนนะครับ ต้นยางเปียก ออกมาเก็บยางแต่พุ้นละครับ ตั้งแต่ตี 4 พุ้นละ ก็บ่ถือว่ากับเดิกดอกครับ ออกมาเก็บยางก็ได้ ตามธรรมดาพี่น้องชาวสวนยางก็ลุกขึ้นมากรีดยางก็ประมาณตี 1 นะครับ โดยประมาณนะครับ ตี 1 ตี 1 เศษๆ ครับ ก็ขนย้ายออกไปไว้ข้างนอกนะครับ เพื่อว่าสิให้รถของทางลานมารับนะครับ ขนถอยออกจากสวนไปไว้หน้าสวนนะครับ รถทางลานเพิ่นก็มีนะครับ มีบริการนะครับ เพิ่นก็มารับเอาฮอดสวนเพิ่นครับ แต่ว่านี่เป็นฮ่องห้วยอยู่หม่องนี้ รถเพิ่นก็เข้ามาบ่ได้ ก็เลยต้องเอาซาเล้งถอยออกไปหน้าสวนนะครับ ครับ นี่ก็เก็บยางบ่ทันได้ใกล้สิแล้วอยู่เนาะครับ ฝนก็ลงเม็ดมาแล้วครับ เมื่อคืนนี่ก็ตกเมื่อคืนเนาะ ช่วงออกมาเก็บยางก็ยังรินอยู่ครับ ก็รู้สึกว่าสิรินแก่เข้าไปทุกขณะนะครับ ก็คาดว่ามื้อนี้ก็คือยังสิหมดมื้อพู้นล่ะครับ มื้อนี้ครับ เก็บยางไปเรื่อยๆนะครับ เก็บแข่งฝนไปนี่ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะครับ เกิดมาเป็นเกษตรกร ก็ต้องทน ทั้งฝน ทั้งแดดนะครับ ทุกอย่างหั้นล่ะครับ ครับ เพื่อสิเก็บยางแล้วก็สวยครับ ก็เก็บแล้วก็กรอกใส่ถุงพลาสติก รอรถทางลานมารับเนาะครับ แล้วก็โทรเอารถทางลานมารับ เพราะว่าทางลานเขามีรถบริการมารับฮอดสวนอยู่เนาะครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณด้วยครับ ผู้ที่เข้ามาชม ให้กำลังใจพ่อไล Channel กดไลค์กดติดตามนะครับเนาะ ก็พอดีรถทางลานเขามาพอดีนะครับ ก็สิไปเบิ่งราคายางอยู่ลานอีกเนาะครับ ว่าสิจักบาทนะครับ ครับ นี่ก็ลานยางในชุมชนของหมู่บ้านเนาะครับ มาทำขายอยู่นี่เป็นประจำเนาะครับ เถ้าแก่บอด เถ้าแก่บอดเพิ่นก็ใจดีดีครับ ลูกค้าเพิ่นก็หลายครับ บ่ครับ ครับ ราคายางสดมื้อนี้ก็อยู่ 4 บาทนะครับ ราคายางสด อยู่ลานยางชุมชนหมู่บ้านครับ
เพิ่นสิซื้อบ่ล่ะ
ว่าสิบ่ซื้ออยู่บ่
บ่ คันเพิ่นบ่